โอเคพี่น้อง โอเค โอเค บ๊ายบาย ข้อยว่าจะตำแคบหมูซะพร้อม ข้อยจะไปตำแคบหมูซะพร้อมนะพวกเนาะ น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บ มา มา มากินนำกันเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวสวย มา มากินนำข้อยพี่น้อง ข้อยว่าจะตำแคบหมูซะพร้อม ข้อยจะไปตำแคบหมูซะพร้อมนะพวกเนาะ น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บ ปิ้งข้างหมู มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวสวยแล้วมากินนำข้อยเด้อพี่น้อง มา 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 บ่พี่น้องเอ้ย มา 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 ข้อยไปตำว่าซั่น ผัวข้อยใส่แคบหมูแล้วพี่น้อง ข้อยบ่เห็น ผัวข้อยเป็นคนตำเนาะ ข้อยว่าจะตำแคบหมูซะพร้อม ข้อยจะไปตำแคบหมูซะพร้อมนะพวกเนาะ น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บ มา มา มากินนำกันเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวสวย มา มากินนำข้อยพี่น้อง เพิ่นบ่บอกข้อย เพิ่นใส่แคบหมู ข้อยว่าข้อยลืมว่าซั่น ยาเยอะว่าซั่น แม่นเพิ่นใส่เนาะ ข้อยว่าข้อยจะมากลับเอาว่าซั่น มาเด้อ กินนำข้อยเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวสวยนำข้อยเด้อ ปิ้งข้างหมู มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวสวยแล้วมากินนำข้อยเด้อพี่น้อง มา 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 สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำข้อยพี่น้อง กินข้าวสวยนำข้อยเด้อ ข้อยเฮ็ดอันนา กินเฮ็ดอันนาแจ่วมะเขือกินดอก เพราะว่าบ่ได้ใส่มะเผ็ด เพราะว่าบ่ได้ใส่หลาย ใส่อยู่ ก็น่าแซ่บ เพิ่นบ่บอกข้อย เพิ่นใส่แคบหมู ข้อยว่าข้อยลืมว่าซั่น ยาเยอะว่าซั่น แม่นเพิ่นใส่แล้ว ข้อยว่าข้อยจะมากับเอาว่าซั่น มาเด้อกินนำแจ่วมะเขือเนาะ ตำแจ่วมะเขือยาวหั้นนะ มะเขืออันสีเพอร์เพิลหั้นนะ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องมาเลย แซ่บอยู่ได้พี่น้อง เพราะว่าผัวข้อยเพิ่นบ่กินเผ็ด ก็เลยว่าบ่ได้ใส่มะเผ็ดเนาะ สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำข้อยพี่น้อง กินข้าวสวยนำข้อยเด้อ ข้อยเฮ็ดอันนา เด้อ มาเด้อกินนำข้อยเด้อ ปิ้งข้างหมูหาก็แล้วเนาะ ปิ้งกระดูกข้างหมูพี่น้อง ข้อยฮ้างให้เพิ่น เพิ่นตำ เพิ่นเอาแคบหมูใส่นำ โอเคพี่น้อง โอเค โอเค บ๊ายบาย ข้อยฮ้างให้เพิ่น เพิ่นตำ เพิ่นเอาแคบหมูใส่นำ เด้อ มาเด้อกินนำข้อยเด้อ ปิ้งข้างหมูหาก็แล้วเนาะ ปิ้งกระดูกข้างหมูพี่น้อง ข้อยจิกับแคบหมูเด้อเนาะ ปิ้งข้างหมู มาเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวสวยละมากินนำข้อยเด้อพี่น้อง มา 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 มากินนำกัน แซ่บอยู่ได้พี่น้อง เพราะว่าผัวข้อยเพิ่นบ่กินเผ็ด ก็เลยว่าบ่ได้ใส่มะเผ็ดเนาะ บ่พี่น้องเอ้ย มา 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 ข้อยไปตำว่าซั่น ผัวข้อยใส่แคบหมูแล้วพี่น้อง ข้อยบ่เห็น ผัวข้อยเป็นคนตำเนาะ โอเคพี่น้อง โอเค โอเค บ๊ายบาย น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้อง ตำแจ่วมะเขือยาว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องมาเด้อ ข้อยจิกับแคบหมูเด้อเนาะ สบายดีพี่น้อง มานะกินข้าวนำข้อยพี่น้อง กินข้าวสวยนำข้อยเด้อ ข้อยเฮ็ดอันน่ะ น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้อง ตำแจ่วมะเขือยาว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องมาเด้อ น่าแซ่บบ่ น่าแซ่บบ่พี่น้อง ตำแจ่วมะเขือยาว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องมาเด้อ ข้อยเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าวสวยนำข้อยเด้อ แจ่วมะเขือเนาะ ตำแจ่วมะเขือยาวหั้นนะ มะเขืออันสีเพอร์เพิลหั้นนะ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวฮ้อนๆ พี่น้องมาเลย ข้อยจิกับแคบหมูเด้อเนาะ บ่พี่น้องเอ้ย มา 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 ข้อยไปตำว่าซั่น ผัวข้อยใส่แคบหมูแล้วพี่น้อง ข้อยบ่เห็น ผัวข้อยเป็นคนตำเนาะ กินเฮ็ดอันน่ะ แจ่วมะเขือกินดอก เพราะว่าบ่ได้ใส่มะเผ็ด เพราะว่าบ่ได้ใส่หลาย ใส่อยู่ ก็น่าแซ่บ เพิ่นบ่บอกข้อย เพิ่นใส่แคบหมู ข้อยว่าข้อยลืมว่าซั่น ยาเยอะว่าซั่น แม่นเพิ่นใส่เนาะ ข้อยว่าข้อยจะมากับเอาว่าซั่น มาเด้อ กินนำ มา มา มากินนำกันเด้อ ผู้ใดยังบ่ทันได้กินข้าวสวย มา มากินนำข้อยพี่น้อง โอเคพี่น้อง โอเค โอเค บ๊ายบาย สบายดีพี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำข้อยพี่น้อง กินข้าวสวยนำข้อยเด้อ ข้อยเฮ็ดอันน่ะ โอเคพี่น้อง โอเค โอเค บ๊ายบาย กินเฮ็ดอันน่ะแจ่วมะเขือกินดอก เพราะว่าบ่ได้ใส่มะเผ็ด เพราะว่าบ่ได้ใส่หลาย ใส่อยู่ ก็น่าแซ่บ ข้อยฮ้างให้เพิ่น เพิ่นตำ เพิ่นเอาแคบหมูใส่นำ เด้อ มาเด้อกินนำข้อย